กราบสวัสดีค่ะ นางสาวนิพาดาลอยเลิศรหัส 315 ค่ะ การจะปฏิบัติก็ มีเป้าหมายแน่วแน่เลยคือ พระนิพพานค่ะ ต้องการว่าตายเมื่อไหร่จะไปอยู่กับพ่อ แล้วเราก็ปฏิบัติตามที่ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์นะคะ ได้แนะนำไว้ว่า ให้จับภาพพระให้ชัดเจนแจ่มใสก่อนแล้วพิจารณาร่างกาย พิจารณาอสุภะมันจะเกิดปัญญารู้ตามสภาพตามความเป็นจริง ก็ตั้งใจจับภาพองค์หลวงพ่อนะคะ ให้แจ่มใสชัดเจนแล้วก็ขึ้นพระนิพพานค่ะบ่อยๆระหว่างนั้นเราก็พิจารณาไปด้วยจับภาพพระขึ้นนิพพาน แล้วก็พิจารณาจิตเรา นะคะระหว่างนั้นก็พิจารณาร่างกาย ความทุกข์เนี่ยค่ะทุกข์ที่เกิดจากขันธ์ห้าเนี่ยค่ะ สำคัญมากเลยตีทุกข์เนี่ย ทุกข์เนี่ยมันดิ้นรนนะคะมันเกิดมาเนี่ยมันดิ้นรนเลี้ยงชีวิตทุกอย่างทุกวันความทุกข์ พิจารณาหมดนะคะ ตามที่กำลังสติปัญญาเราจะสามารถพิจารณาได้ แล้วก็มองไปมองร่างกายของเราเนี่ยค่ะมันมีตับไต นะคะมีตับไตต่างๆ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองนะคะ มีความสกปรก นะคะพิจารณาแล้วก็พิจารณาอสุภะนะคะซากศพเนี่ยควบคู่ไปด้วย แม้แต่กระดูกผุพังค่ะ มันไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ มันหายไปมันผุหายไป กลายเป็นธาตุดินนะคะร่างกายนี่ก็มันไม่ใช่ของเรานะ เห็นเป็นธาตุสี่ นะคะมันเป็นเพียงธาตุสี่ ก็เลยว่าไม่เอาแล้วร่างกายอย่างเงี้ย ตายเมื่อไหร่จบพิจารณาแบบนี้เรื่อยๆค่ะทำทุกวันทุกวันค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์นะคะท่านผู้ใหญ่ ท่านอาจารย์ประสิทธิ์ อาจารย์ทุกท่านที่มีส่วนทำให้สามารถ พัฒนาจิตเป็นพระสกิทาคามีมรรคได้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ